สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับชุดสรุปนะครับ เอาดูเลขไหลก่อนแล้วกันนะครับเลขไหลวันนี้นะครับ มันไหลที่เลข4กับเลข2นะครับคาดว่า น่าจะมีในรัฐบาลไทยในวันนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ หรืออาจจะไม่มาก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ซึ่ง4กับ2เนี่ยก็อาจจะไหลไปถึงลาวพัฒนานะครับหรืออาจจะเป็นแนวทางอื่นนะครับ เลขวินก็คือ2 4 5 6นะครับถ้าจับคู่จากเลขวินก็ได้2 4 2 5 2 6 4 5 4 6 5 6นะครับถ้าจับเป็นชุด3ตัวคือ2 4 5 2 4 6 2 5 6 4 5 6นะครับ ในชุด3ตัวนี่ผมว่าตัวเลขก็ไม่ได้สวยนะครับ ในชุด2ตัวก็เหมือนกันนะครับถ้ามาผมก็เกรงว่าอาจจะมาแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับแนวทางมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะครับดังนั้นก็ให้เด่น4กับ2แล้วกันวันนี้ก็คือเป็นเลขไหลนะครับ ส่วน ชุดสรุปนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ2ตัวบนนะครับผมให้วิ่ง8กับ9นะครับคือเด่น8 9นะครับ ฟัน9นะครับฟัน9นี่ก็ ตัวใดตัวหนึ่งครับอาจจะเป็น8หรือ9ก็ได้นะครับบางครั้งผมอาจจะฟันผิดก็ได้นะครับดังนั้น8กับ9นี่มีโอกาสมาในวันนี้นะครับแต่ไม่รู้จะเป็นเลข8หรือเลข9แค่นั้นเองนะครับ ก็จะมี81 82 83 84 85นะครับ91 92 93 94 95ผมเน้นอยู่ที่83 84 93แล้วก็94นะครับในชุด3ตัวบนนะครับมี683 684 693 694 783 784 793 794นะครับ883 884 893แล้วก็894ส่วน2ตัวล่างนะครับผมให้ตามสูตร012นะครับ วิ่ง01นะครับ ฟัน0นะครับ ฟัน0นะครับฟันตัวเดียวคือเลข0ถ้า0มาก็มี02 03 04นะครับตัวอื่นก็จะมี12 13 14 22 23 24นะครับ วันนี้ผม ชอบเลข0นะครับชอบเลข0สลากกินแบ่งวันนี้นะ2ตัวล่างแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนระหว่าง02 03หรือ04ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าชอบตัวไหนนะครับผมบอกว่าผมชอบ03นะครับ ผมชอบ03นะครับ แล้วถ้า2ตัวบนนะครับ มันก็ เลือกยากนะสวยทุกตัวเลยนะตั้งแต่83 84 93 94เนาะ84กับ94สวยผมบอกเลยนะครับ94กับ84นี่สวยนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับเลือก9อาจจะออก8นะเลือก8อาจจะออก9ก็ต้องเอาทุกตัวนะครับ เอาคราวนี้ลองมาดูสูตรนะครับคำนวณกันบ้าง ว่าตัวเลขทั้งสูตร2ตัวบนนะครับ สูตร3ตัวบนหรือ2ตัวล่าง ที่มาของตัวเลขมาจากสูตรไหนนะมาดูกันเลยนะครับเอามาดูสูตรวิ่งบนง่ายๆก่อนนะครับ สูตรแรกเอา100บนบวก8นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1สูตรที่2ฝั่งนี้เอาหน่วยล่างบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1งวดแรกไหมครับหลักร้อยก็คือเลข1 1บวก8ก็ได้9 9ก็0ส่วนสูตรที่2หน่วยล่างบวก3หน่วยล่างก็คือเลข7นะครับ7เนี่ยบวก3ก็จะได้10ก็คือ0 0 1ครับตรงนี้เข้าใจไม่งงนะครับมันออก6 6 9 0สูตรแรกเข้า9เข้า0นะครับสูตรที่2นี่เข้าเลข0งวดถัดมาก็4 5 3 4ออก5 5 9 3เข้า5เข้า3งวดถัดมา3 4 5 6ออก5 5 0 4นะครับ5 0 4เข้า5เข้า4งวดถัดมา3 4กับ4 5ออก5 5 0 3เข้า3เข้า5นะครับ งวดถัดมาก็3 4กับ2 3ออก3 3 3 6นะครับ งวดล่าสุดคือ1 2กับ4 5แล้วออก0 0 4 1เข้า1เข้า4จะเห็นได้ว่าทั้ง2สูตรก็เข้าดีเหมือนกันนะครับแต่แนวทางในวันนี้นะครับ สูตรแรกเอา100บนนะครับ100บนก็คือเลข0 0บวก8คงที่ได้8 8 9นะครับ8 9ก็คือตัววิ่งบนที่ผมใช้เป็นตัววิ่งตัวนี้นะครับ8 9นะครับ ฟัน9แต่ก็ไม่รู้จะฟันถูกไหมนะครับมันมีอยู่2ตัวอาจจะเลือกผิดก็ได้นะครับดังนั้นให้เด่นทั้ง8ทั้ง9นะครับนี่ มาจากสูตรนี้นะครับแต่3งวดก่อนมันอยู่แถวหน้าหมดเลยนะครับนี่งวดนี้จะเป็นเลข8หรือเปล่า หรือจะขยับมาเป็นเลข9อันนี้ต้องรอดูนะครับนี่มัน2ตัวบางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูกเอามาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2เนี่ยหน่วยล่าง บวก3หน่วยล่าง คือเลข6นะครับ6เนี่ย6 6บวก3ได้9 9 0นะครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่ามันมีเลข9ที่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้จะใช่ตัวที่จะมาวันนี้ไหมนะครับผมก็ต้องเลยฟัน9นะครับนี่คือสาเหตุ ว่าทำไมผมฟัน9นะครับเพราะเลข9มันมีอยู่2ตัวนะครับ เลข9มันมีอยู่2ตัว ขอให้มานะครับขอให้มา นี่นะครับแต่ก็ไม่แน่นะถ้าสูตร ใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับมันก็อาจจะเป็นเลข8ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเด่น8เด่น9นะครับ มาดูสูตรที่2นะครับ ใช้หน่วยบนบวก10ล่างบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1งวดแรกคำนวณได้เลข9นะครับ90ออก6 690 นะครับ เข้าทั้ง 2 ตัวนะครับ งวดถัดมา 89 ออก 5 593 เข้า 9 นะครับ งวดถัดมา ออก 504 504 เข้า 0 นะครับ งวดถัดมา 90 ออก 5 503 เข้า 0 งวดถัดมา 34 ออก 3 336 เข้า 3 งวดถัดมา 01 นะครับ 01 แล้วออก 0 41 นะครับ แนวทางในวันนี้ หน่วยบน บวก 10 ล่างนะครับ 1 บวก 4 บวก 2 1บวก4ได้5 5คูณ6 7 7 8 7 8 นะครับเมื่อกี้ผมทำข้อมูลไว้นิดนึง วิ่งบนนะครับ วิ่งบนมี 8 9 9 0 มี 7 8 นี่นะครับ สูตรนี้ได้ 78 78 ก็จะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยเห็นไหมครับ 78 เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะผมวางไว้ดักไว้อีกตัวหนึ่งคือ6 6 7 8 นะครับ6 7 8 สูตร 67 ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ในโซน 6 7 8 นะหลักร้อยนะครับ นี่สูตร 78เอามาดู สูตรสุดท้าย สำหรับวิ่งบนนะครับ สูตรนี้100บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1งวดแรกคำนวณได้15 5 6 6 7สูตรนี้จะเป็น2สเต็ปนะครับ ออก5 9 3เข้า5นะครับฝั่งนี้ ยังไม่เข้านะครับ งวดถัดมานะครับ4 5 5 6ออก5 5 0 4 5 4นะครับ งวดถัดมา2 3 3 4ออก5 5 0 3เข้าเลข3งวดถัดมา5 6 6 7ออก3 3 3 6นะครับ งวดล่าสุด9001แล้วออก0 0 4 1เข้า0เข้า0เข้า1นะครับแนวทางในวันนี้100บน10ล่างหน่วยล่างนะครับ0บวก4บวก6บวก3คงที่นะครับได้ผลลัพธ์13 3 4นะครับตรงนี้ก็จะเป็น4 5นะครับ ตัวเลข มันจะชนที่เลข4นะครับชนที่เลข4ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับหรืออาจจะเป็นเลข3หรือเลข5ถ้ามันมาหัวท้ายนะครับแต่เลข4เป็นเลขเด่นนะครับซึ่ง มันก็จะอยู่ใน นี่นะครับผมเด่นอยู่ประมาณ83 84 93หรือ94อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับตัวเดียวเนี่ย ถ้าผมชอบอยู่ประมาณ83 84กับ94นะครับ2ชุดนี้เนี่ยมันจะเป็น8หรือ9นะครับแต่ในเมื่อฟัน9ก็จะอยู่ที่94นะครับ94นี่4มันชนตรงกลางนะครับ ดังนั้น94สวยนะครับ94นะครับก็จะมี694 794 894นะครับ3ชุดนี้ ถ้าจะมานะครับในวันนี้นะครับ มาดูสูตรวิ่งล่างกันบ้างนะครับดูสูตรวิ่งบนไปแล้วคราวนี้มาดูสูตรวิ่งล่าง สูตรแรกใช้100บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก9คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1งวดแรกคำนวณได้30 0 1 2นะขยับมาเป็น step ที่2 1 2 3แล้วออก17เข้าเลข1นะครับงวดถัดมา890 901ออก60นะครับ แล้วก็1 2 3 2 3 4ออก42นะครับออก42งวดถัดมา0 1 2 1 2 3ออก31แล้วก็890 901ออก89นะครับเข้า9เข้า8งวดถัดมา1 2 3 2 3 4ออก21นะครับเข้า1เข้า2เข้า2นะครับงวดล่าสุด5 6 7 6 7 8และออก46เข้าเลข6ครับ แนวทางในวันนี้นะครับ หลักร้อยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ เอา0บวก4บวก6บวก9บวก9คงที่นะครับ0บวก4ก็ได้10 4บวก6ได้10 10บวก9ได้19มันจะได้9 0 1แล้วก็เป็น0 1 2ดังนั้นวิ่งล่าง มี9 0 1 0 1 2มันจะชน01นะครับ นี่จะชน01วันนี้ผมบอกเลยว่า01มีแน่นอนนะครับ ในชุด2ตัวล่างนะ จะเป็น0หรือจะเป็น1เดี๋ยวรอดูนะครับแต่ว่าในนี้ผมฟัน0นะครับในนี้ผมฟัน0นะครับในนี้ผมฟัน0 0 1 2นะครับนี่เมื่อกี้สูตรวิ่งบนผมลืมใส่ไป สูตรวิ่งบนมันจะมี3 4 4 5นะครับ มันจะชน4นะอันนี้วิ่งบน วิ่งล่างนะสูตรนี้ได้0 1นะครับคือตัวเด่น ตรงกลางนี้นะครับ ผมมั่นใจนะสูตรนี้ วันนี้มีให้เห็นแน่นอนนะครับ จะเป็นเลข0ตามที่ผมคาดการณ์ไหมเนี่ย0มานี่ นะครับไล่มาใน0เลยนะวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าไม่กระโดดไปออกเลข1เนี่ยเลข0นะครับ ตัวเดียวนะวันนี้ใครกำลัง ซื้อ สลากกำลังคิดว่า จะซื้อเลขอะไรดีนะครับผมบอกให้ซื้อติด0ไว้นะครับ ติดเลข0นะครับ เอาไว้ นะครับ นี่นะครับเลข0จะมาวันนี้นะครับ1 2 3 4 5 5งวดแล้วนะที่ออกแถวนี้นะครับ วันนี้ถ้า0มานี่ได้เฮนะครับวันถ้า0มาได้เฮนะครับ เอามาดูสูตรสุดท้ายวิ่งล่างนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ10ล่างบวกหน่วยล่างบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1งวดแรกคำนวณได้เลข9 901ออก31นะครับ เข้าเลข1งวดถัดมา789ออก89นะครับ89งวดถัดมา012ออก21นะครับ งวดถัดมา678ออก446นะครับ แล้วก็ แนวทางในวันนี้10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ4บวก6บวก3คงที่นะครับได้13 3 4 5นะครับ สูตรนี้3 4 5แค่จริงมันจะมี0 1 2อีกเนาะแต่ว่าผมไม่ทันนะเอาแค่นี้กัน ก็จะมี02 03 04นะครับ เอา3 4 5 3 4 5นะครับ แท้จริงมันก็จะเป็นมี0 1 2อีก มันจะมี2 3 4อีกสูตรหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ทันเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ดังนั้นเห็นไหมครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนี้ก็จะมีตรงนี้ผมคาดว่าจะอยู่หลัก10อันนี้จะอยู่หลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็น จับทุกตัวนะครับ9ผมเพิ่ม2นะ92 93 94 95นะครับ02 03 04 05นะครับ12 13 14นะครับแล้วก็15 901เอาใส่2หน่อย2 2 3 2 4 2 5นะครับ ก็จะเน้น อยู่ที่0นะครับ ผมว่าเน้น03 04นะครับ13 14เน้นแค่นี้ ส่วนตัววิ่งก็เอาตามนี้เลยนะ วิ่ง 01 นี่ผมซ้ำอีกทีหนึ่ง วิ่งล่างนะครับ 01 ฟัน 0 นะครับ ตัวเดียววันนี้ฟัน 0 นะครับ ช่วง 4 โมงเย็นจะรู้คำตอบนะครับ ว่า 0 ที่ตัวฟันเนี่ยจะมาไหมนะครับ ส่วน 2 ตัวบน เมื่อกี้ผมเขียน 2 ตัวบน 3 ตัวบนไว้นะครับ 2 ตัวบนวันนี้วันที่ 16/8/67 นะครับ ก็อันนี้จะอยู่ประมาณหลัก10นะครับ อันนี้หลักร้อย อันนี้หลักหน่วย ก็จะได้8 8 3 8 4นะครับ 9 3 9 4 ก็แค่นี้นะครับ เอา 95 ด้วยก็ดีนะ 85 95 นะครับ เน้น 84 กับ 94 นะครับ เน้น 84 กับ 94 แต่ก็ติดเลข 3 ไว้ด้วยนะครับ เผื่อสูตรมันกระโดดข้างหน้าข้างหลังนะครับ หรือ 3 หรือ 5 แต่ตัวที่ชนคือเลข 4 นะครับ ตัวที่ชนนี้เลข 4 ผมก็เลยเน้นเลข 4 ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวบน ก็เอา 78 หลักร้อยใส่นะครับ ก็เอา 78 หลักร้อยใส่ นี่ หลักร้อยก็เป็น 7 7 8 3 7 8 4 นะครับ 7 7 9 3 7 9 4 8 8 3 นะครับ 8 8 4 8 9 3 8 9 4 นะครับ ตัวเน้นก็จะอยู่ที่ 2 ชุดนี้นะครับ วิ่งบน 8 หรือ 9 นะครับ ฟัน 9 นะครับ คงจะฟันถูกนะวันนี้ 8 กับ 9 มันก็เด่นทั้ง 2 ตัวนะครับ จะอยู่ที่ 84 หรือ 94 แค่นั้นเองนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับชุดสรุปทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณสูตรต่างๆ ทั้งบนทั้งล่างก็บอกไปหมดครบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือท่านผู้ชมไว้พิจารณาดูเองนะครับ เลขเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านวันนี้ผมให้เลข4นะครับเป็นเลข4เป็นเลขเด่นนะครับ ก็มีทั้งบนทั้งล่างนะเลข4นะ เลข4ก็มีทั้งบนทั้งล่างนะครับจะอยู่ที่84หรือ94นะครับหรือ จะอยู่ที่04หรือ14แต่ผมยกน้ำหนักให้บนมากกว่านะ84นะครับ84กับ94ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ ซื้อ รางวัลเลขอะไรไว้ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ